พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในงาน SET in the City ในครั้งนี้มีข้อมูลสำหรับท่านที่เริ่มคิดว่าจะสร้างพอร์ตยังไง หรือว่าท่านที่มีพอร์ตอยู่แล้ว ใช้ Product ใหม่ๆยังไงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเรียนเชิญท่านผู้สนใจเข้ามางาน SET in the City ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 นะคะอีเวนต์ SET in the City เป็นอีเวนต์ที่ถ้าเดือนไหนเราจัดอ่ะเป็นเดือนที่แบบจำนวนนักลงทุนเพิ่มขึ้นเยอะคนให้ความสนใจในงานเยอะขึ้นมาก ซึ่งต้องบอกว่าหลายปัจจัยด้วยคนอยากมาหาข้อมูลตลาดทรัพย์ก็มีsession พิเศษหลายอันที่ไม่ได้ทำเองแล้วอะค่ะก็คือว่าเป็นการร่วมมือกับสื่อต่างๆนะคะก็หวังว่าพวกนี้อาจจะทำให้ข้อมูลเนี่ยไปสู่ประชาชนได้มากขึ้นว่าคือหาโอกาสในตลาดหุ้นตั้งพอร์ตให้เติบโต apply ได้ทั้งคนที่เพิ่งเริ่มลงทุน แล้วก็คนที่ลงทุนในปัจจุบันถ้าเข้าใจง่ายที่สุดต้องเข้าใจว่าในสภาพตลาดไม่ใช่ภาวะที่ตลาดคึกคักมากๆ การลงทุนก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการลงทุน มันไม่เหมือนกับตลาดขาขึ้น มันจะง่ายกว่าตลาดขาขึ้น การลงทุนเนี้ยถามว่ามีโอกาสไหมมี แต่ว่าผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ต้องวิเคราะห์ เพราะโดยปกติอะค่ะกลยุทธ์ในตลาดที่ไม่ได้เป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็คือการเลือกลงทุนให้ถูกต้องในการที่จะสร้างโอกาสให้กับพอร์ตตัวเอง จะเลือกหุ้นให้ถูกต้องเนี่ยว่าธีมในช่วงที่เราไม่อยากมีความเสี่ยงมาก เลือกหุ้นปันผล เลือกหุ้นที่ under value จะมองว่าธุรกิจอะไรที่เริ่มขยายไปแล้วมีโอกาสเติบโตไปในต่างประเทศ หรือว่าในธุรกิจที่เป็น new economy พวกนี้เป็นโอกาสทั้งนั้นเพียงแต่ว่าผู้ลงทุนต้องทำการบ้านให้ถูก นอกจากนี้ต้องบอกว่าคนที่มีพอร์ตหุ้นก็ยังมีโอกาสอีก เพราะว่าปัจจุบันตลาดทรัพย์ไม่ได้มีแต่หุ้นไทยที่มาซื้อขาย เรามี DR ที่อ้างอิงกับหุ้นในอเมริกาในยุโรปหรือว่าในเอเชียในญี่ปุ่นเองเต็มไปหมดเลยเรียกว่าเป็น leading brand ทั้งนั้นเลยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนใช้ในประจำวัน เราจะเอาหุ้นเหล่านี้ DR เหล่านี้มาอยู่ในพอร์ตเราได้ยังไงเพื่อสร้างผลตอบแทน หรือแม้กระทั่งการใช้ตราสารอนุพันธ์นะถ้าเรารู้จักที่ว่าจะเอาตราสารอนุพันธ์เนี่ย add เข้ามาในพอร์ตแบบไม่ได้เป็นการซื้อขายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งในการบริหารความเสี่ยง หรือว่าเอาทองมาผสมกับหุ้นก็เป็นโอกาสในการที่จะสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสมีอยู่ แต่เราต้องเรียนรู้แล้วก็หยิบ Product มาใช้ให้มันถูกต้องสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนหรือเพิ่งเริ่มลงทุนนะตอนนี้ก็เป็นโอกาสเขาในการที่จะสร้างพอร์ตให้มันถูกต้องด้วยความมั่นใจ ทั้งหมดเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้มันอยู่ในงาน SET in the City ก็ได้รับความสนใจมากๆปีนี้มีsession พิเศษทำกับ aMoney แล้วก็ลงทุนแมนด้วยค่ะในการ provide content เหล่านี้นะมี influencer มีผู้รู้ต่างๆเนี่ยมาให้ความรู้เยอะเหมือนกัน ใน DR เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายหุ้นที่เรียกว่ามีผลตอบแทนที่น่าสนใจ อย่างที่อเมริกาที่เขาเรียกว่าเส้นเห็ดมหัศจรรย์หุ้นที่ให้ผลตอบแทนเยอะในเชิงอดีตเรามี DR เรียกว่าอ้างอิงกับหุ้นเหล่านั้นหมดเลย เป็น DR ที่อ้างอิงกับหุ้นในกลุ่มที่น่าสนใจ มันก็มีโอกาสที่จะเอามาผสมกับพอร์ตหุ้นไทย แล้วช่วยทำให้พอร์ตเรามีผลตอบแทนได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งว่ากระเป๋าหลุยส์วิตตองคนรู้แล้วก็มี DR ที่อ้างอิงกับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ หรือว่าในญี่ปุ่นเรามองว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น ก็มี DR Japan 13 ทั้ง DR DRX อันเนี้ยจันเนี้ยเราก็จะเปิดตัว DR นะมีทั้งที่เป็น DR ของอเมริกา อย่างเช่น Berkshire DR ของ Sony Toyota Uniqlo Pepsi Cola เห็นว่ามันเริ่มเป็นผลิตภัณฑ์ที่กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็ผู้ลงทุนก็สามารถที่จะหยิบผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเอาไปผสมผสานกับพอร์ตหุ้นได้ เศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีทุก sector แต่อยากจะบอกว่ามีธุรกิจหลาย ๆ อันที่มันยังมีความเติบโตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็บางธุรกิจเองเนี่ยถึงธุรกิจอาจจะไม่ได้เติบโตมาก แต่เขามีการกระจายลงทุนไปในต่างประเทศแล้วในแง่ผลตอบแทนหรือว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนมีความน่าสนใจอยู่ เราอ่ะจะต้องดูว่า valuation ของพวกนี้เทียบกับราคาแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นที่มาของว่าทำไมทุกคนถึงควรจะที่เข้ามาดูข้อมูล ในธีม 3 ธีมที่ได้พูดไปถึงบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยได้มีการพักหุ้นเอาไว้เขียนสรุปไว้ให้เหมือนกัน จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ทุกคนเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ปรึกษาได้กับผู้เชี่ยวชาญในแต่ละบลได้เลยเป็นอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมีความชัดเจนและทุกอย่าง pick up เนี่ยก็เชื่อว่าตลาดหุ้นต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าสมมติว่านับจากจำนวนคนรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z ผู้ลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 70-80%ของคนรุ่นใหม่ของคนที่เข้ามาใหม่ คน Gen Z Gen Y เป็นคนที่ชอบเรียนรู้มากค่ะ แล้วก็ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็อยากรู้ว่าคนอื่นคิดยังไง แต่ว่าก็ไม่เชื่อใครก็หาความรู้ ในงาน SET in the City ปีนี้คิดว่าที่มีเป็นตลาดหลักทรัพย์สัญจร